สวัสดีครับ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้มาดูบรรยากาศทางเข้างานนะครับ โอ้ ดูครับ รถติดครับตอนนี้ คอนเสิร์ตก็เริ่มเล่นแล้วนะครับ น่าจะเล่นไปแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 40 นาทีแล้วครับ ครับ
กลับมา
FC พ่อพ่อแม่ก็ทยอยตามมากันอยู่เลยนะครับ
กระตั้งย้ำไหนก็เอิ้นแต่กูกินเหล้านี่แหละบ่มีหรอกนี่
ครับ โอ้ ทางเข้า
อยู่ใส่ตำรวจอยู่ใส่พยักมีมัน
ไกลมากเลยครับ ที่จอดรถ
เอาแฮก7 วันอันตรายนี่
เดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศกันนะครับ
อันพยักก็มีอยู่หน้าปั๊มปตทหั่น ถ้าแต่รถกูจอดปุ๊บเป็นบ่ แต่เบ็ดปั๊บยายดื่มเหล้าไหมบุเด้
หน้าปตทเนี่ยนะแยกพยักนะ
เออกูก็เลยว่าอ๋อสักพักก็ดีค่ะ
คนน่าจะหมื่นครับวันนี้
แม่ล่ะ
เป็นงานฟรีนะครับ
ว่า อันเพิ่นถามว่าดื่มเหล้ามาไหมขันกินระยะกลับ
เป็นงานฟรีครับ
เอาดิ
อันตราย
สมพ่อแม่ละแม่เพิ่นบอกให้กูชิดใช่ บัดนี้ช่วงนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่หัวกะแล้วไม่
โอ้คนเยอะมากๆครับ
เออ
ได้มือนี้มือวันที่2
เมื่อวันที่2ครับ
เออว่างน่ะก็รถติดแห้งตอนนี้ก็ยังติดอยู่ติดทุกคันติดตั้งแต่นี่ฮอดกรุงเทพเขาว่า
บ้าจะขอแลนมาถนนขึ้นโลงหมดอยู่ครับ
ติดรถติด
ติดอีหยังนั่นนี่
เอาถ้ามึงมันติดทุกคันไหมมันบ่มีคันไหนดับเลยไหม
โอ้ยมันคนละความหมายคำว่าติดเนี่ยคือมันชะลอการเดินทางมันล่าช้า
ครับที่จอดรถเต็มหมดแล้วครับตอนนี้
เอาสมัยซุมือนี่ยุคโลกโซเชียล
เออ
พี่น้องมีโทรศัพท์เปิดเล่นโลกโซเชียลคอยนี่ก็คือการลูกหลานสมัครให้2 เดือนที่แล้ว
ทางเขางานตรงไหนครับ
เออสมัครแล้วไม่นะเคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ไป
ทางนี้ป่ะครับ เขางานเขางานไหมครับที่นี่ป่ะ อ๋อ
เห็นเขาโพสต์ว่าพอเขา
นี่ครับ
ในเฟซ
คอนเสิร์ตเริ่มแล้วนะครับ แต่พ่อพ่อแม่ FC ยัง
จักสิแสดงความเสียใจ
ทยอยกันมาอยู่เลยนะครับ ตอนนี้
กูกดยกนิ้วโป้งให้พี่ยา
โอ้บรรยากาศทางเข้าครับ
โอ้ยเอาแนวมันดีๆมาให้ข่อยได้เอาแนวข่อยวิ่งได้หรอ เอาแนวมาให้ดอกนะ เอาน้ำเปล่าได้อยู่ เอา
หนาวปะครับ หนาว
แม่นว่าแต่ว่าข่อยนั่นน้ำ
วันนี้แม่มาเชียร์ใครครับ เชียร์น้องไหนน้องอิงปะครับอ๋อ
ไปประจำแม่
อ๋อไปประจำเลยปะครับ
มันต้องอยู่ทางไหนกันมาทางนี้ได้นี่ค่ะ
ครับแม่
ขอบคุณหลาย
คอนเสิร์ตน้องกับประมาณ 4 ทุ่มครึ่งครับ
จ้า
ครับนาทีท่านอยู่
เราอยู่
เนี่ยไปทุกหม่องเลยว่าแต่มา
ครับมาเบิ่งอีหล่าเรื่องครับเบิ่งนี่ครับ
เจ้อ้วนเจ้อ้วน
นี่นะ
จ้ะ
ให้มันเมื่อกี้นี่นะ
แม่น
ซื้อนี่แล้วซื้ออะไรใหญ่เนี่ย
ซื้อเต็มๆเล่าอ้วนอ้วน
บ้านนี้แม่ไกลปะครับ
บ่หาอยู่นี่บ้านถนนใหญ่
อ๋อ
มันสิเบิดพูดสอดแจ้งคือเล่าว่าอีหลีล่ะ
เสียงดังก็ไม่ได้เจอคอย
ตอนแต่นี่เด้อยายก็เล่นเชียร์เล่นอีกเด้โทรศัพท์น่ะไปเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับสมัครออดิชั่นศิลปินนักร้องจำนวนมาก
แม่ FC ก็
ยายกับมา
มารอเชียร์น้องนะครับ วันนี้มาให้กำลังใจน้องครับ
เบิ้งมือนี่
นี่ครับทางเข้างาน
โอ้ยอันนี้พูดจะเราประเด็นสองวงเหรอครับสาวน้อยแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้ มีหน่วยคอมมานโด
เจ็ดสองวงเราอีกอย่างหนึงครับรับ
ดูแลความปลอดภัยนะครับ
ผู้เฒ่าคนบ่เอา
เอาก็นี่น่ะ 14น่ะ
วันนี้ครับ
อายุตี
พ่อสอกูนเนี่ยรับโลดรับโลดยายลองเพลงก็ได้เว้ากับเป็น
ขอฟังเสียงได้สนะ
อาจารย์รบกวนนะครับ ไม่ขาดกูแท้
ครับ
เพลง
คน
เชียร์กันเด้อพี่น้องชาวข้าม ไม่เราไม่ยัง
มากันไม่ขาดสายเลยครับ FC ครับ
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว เคยรักเมียแน่วแน่
วันนี้ฟรีนะครับ งานฟรีครับ
เปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อจนใจวายหวั่น
เจ้าย่างไปทางนั้นเจ้ายืนให้
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ คนดูด้านในนะครับ ว่าเยอะแค่ไหนครับ ตอนนี้ก็เกือบ4 ทุ่มแล้วครับ
นี่เด้ไม่แม่
ครับ
นี่แม่ไม่เจ้าแม่
ตอนนี้ก็ช่วงตลกแล้วนะครับ
มันกำลังร้องเพลงมันมาควบ
เอาควงมาแล้วจกหาเงินให้เจ้ากู
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีรับบ่รับบ่
ฮะ
ไปบ่ได้เอาเงินให้กู
เราจกหาก็มีดอก
โอ้ยมีแต่มือเปล่า
คนครับ โอ้คน
โอ้ยมีแต่พี่น้องกูเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องกูมีแต่สองคนจังซี่
เสียงดีตลอดเนาะ
นะ
เสียงดี
รับปะ
ตอนนี้เพิ่นสั่งหนังเรื่องค่ายออกครับ
ใช่อ้อ
หาทางเข้าก่อนครับตอนนี้
หนังเรื่องค่ายออกตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่และได้ทีมงานผู้กำกับผู้เขียนเรื่องมือโปรมือท้องเอ๋ยดังหาก
ดิ
เจ้าของผู้เขียนเรื่องบุพเพสันนิวาส
อ่า
ที่หนังในช่องสามมันว่า
พาไปดู
นี่ตอนนี้หนังเรื่องล่าสุดตอนนี้มาเห็นหนังเรื่องค่ายออกภายใต้การบริหารของบอสโจครับ
ผู้ชมด้านหน้าเวทีนะครับ เห็นว่าวันนี้
ว่า
แมนต้องการคนพากย์เสียงง่ายๆครับ
คนเยอะมาก
เสียงใหญ่ๆ
เดี๋ยวจะไปถามแล้วเรื่อง
ๆโทษนะครับ
สวัสดีพี่น้องชาวชน เป็นไงสบายดีกันทุกคนเปล่าฮะ
คนครับ
ได้ครบกันหมดยังเงินหมื่นนะได้ยัง ก็บอกแล้วให้ทำบัตรคนจนทำบัตรคนจนไม่เชื่อแล้วก็ทุ่มด้วยโหเรียมเลย
ท่านรู้อะไรมั่งลายถามยายถามยาย
เต็มพื้นที่สังกะสีเลยนะครับ ตอนนี้
โอ้แล้วเนาะ
น่าจะเป็นหมื่นคนครับ
เดี๋ยวบักละ
สวัสดีครับผม ไม่ยัง
บักลายาเข้า
ไม่ยัง
มึงจะว่าโอ้แล้วน้ออย่างนั้นดิ
โอ้หมอลำกับสิโอละนอตัว
มึงเป็นผู้ใดนี่
หมอลำครับ
มาล่ำติ
ครับ
คิ้วมึงติน่ะ
คิวครับ
กูว่าเป็นคู่กันแท้หน้า
โอ้อันคู่เขาแต่หน้าจะเสียเขาก็บอกเอาไว้กันหน้าแล้วเอามาไว้หน้าบนตัวนอก
โอ้หมอลำเขาแต่งตัวจังสี่ที่
แม่ เต็มเลยครับ
หมอลำเขาแต่งตัว
สัว
<laughs> ไม่มีที่
จังซี่ครับ
ตาแต่ละถือมาอย่างไรแค่
ครับ
ผมถือหมอลำใส่ตัว
<laughs>
คือหมอลำใช่ไหม
แม่ต้องแหย่เข้าไปครับ ถึงจะมีที่นั่ง
ลำใส่ตั้งไม่
<laughs>
หมอลำก็อยู่นี่
หมอลำก็อยู่นี่
หมอแค้นก็อยู่นี่
อีกประมาณชั่วโมงครับแม่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เอาเป็นเด็กทุกอย่างขึ้น
โอ้ยเป็นคนมีพุ่นน่ะ
อุ้ย
แม่แม่มาให้กำลังใจน้องนะครับ วันนี้
เพราะเป็นได้อีกหลายแนวผม
เป็นไงอีก
แต่มาดึกหน่อยครับ พื้นที่ตอนนี้ถูกจับจองหมดแล้วครับ
โอ้ยแต่ว่ากี่ขาเมียใครก็เป็นดอกกูก็เป็นเหมือนกัน
เอาเจ้าก็เป็นดิ
เออ
เอาจังไหนจังว่าเป็นขี้ขาเมียเอา
โอ้ยจะบอกเรื่องลูกเรื่องเมียนะฮะตัวเอง
โอ้เฮ็ดจังไหน
ไม่มีที่นั่งแล้วครับ
ในลูกกับเมียเฮ็ดจังไหนจังว่าเป็นขี้ขาเขาเอา
เอาก็เป็นขี้ขาตัวมันอยากไปใส่กับผ้าไปเบิดได้
โอ้ เป็นจังไหนแนว
ว่าเรื่องนี้ล่าสุดนี่กับผ้าไปพัทยา
คนเยอะจริงๆครับ
เอาไปพัทยา
เออ
ไปยังไงครับ
พาไปเที่ยวน้ำทะเลมันอยากเที่ยวน้ำทะเล
สุดพื้นที่เลยเต็มพื้นที่เลยพ่อ
โอ้
มันไปหอดแล้วพี่น้องเอ้ยสิว่าสู้ฟังเรื่องเนี้ย
หาที่นั่งไม่ได้แล้ว
เออ
ไปหอดน้ำทะเลพนักงานเนี่ยเขาบอกว่าอย่าไปใส่ชุดอย่างนี้อาบน้ำทะเลนะเขาให้ใส่ชุดทูพีซนะ
โอ้
ทูพีซมันเป็นจังไงเขาสี่ใส่ฝรั่งใส่
พ่อแม่แม่ FC มา ดึกกันก็
เออ
มองหาที่นั่งกันแล้วครับตอนนี้
สายหน่อยๆอยู่ในหุกขี่นี่แม่
ไม่มีทางเดินแล้วครับ
ข้อยก็เลยไปซื้อให้เมียใส่กันเด้
เออ
ว่าจะซื้อมาแล้วบอกเมียไปซื้อไปเปลี่ยนในห้องน้ำเด้อ5
ไปทางไหนแม่
นาทีออกมาข่อยแล่นดีเลย
แม่มองหาที่นั่งแล้วครับเต็มพื้นที่แล้วครับ
ไปแรงในหนังเมียเจ้าของขนาด
มึงจะมาแล่นจะไหนมันเอาทางหลังไปไว้ทางหน้า
สุดยอดจริงๆครับ FC ฝั่ง
ฝรั่งเห็นจะห้องโอกเนาะ
อำเภอพยัคฆ์นะครับวันนี้
ฝรั่งมาเลย
โอ้
มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใหญ่แท้
โอ้แต่นายอะไร
จ้า ขอบคุณค่ะ มาเอาเงินมาล่ำ
เดี๋ยวพี่น้องข่อยไล่ไล่เด้ขอบคุณครับจากแค่ผีเล่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
จ้า
โอเคครับ
เอาพี่น้องข่อยมาพี่น้องข่อย
วันนี้ก็ขอบคุณกำลังใจนะครับ ฝากช่อง Pentor J1 Official ด้วยนะครับ
ขอเสียงพี่น้อง บ้านแม่กลางมาแล้ว
เดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปถัดไป
เอาบ้านน้องขี้เกียจในบ้านน้องขี้เกียจ
สวัสดีครับ
เอาหมอลำเป็นคนทางไหน